สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์จากเหล็ก K353 นะครับเหล็กต้านสนิมนะครับ เหล็กตัวนี้ก็มาจากประเทศเยอรมันนะครับ มีไม่กี่ที่นะครับในประเทศไทยนะครับที่ทำใช้เหล็กตัวนี้นะครับ สรรพคุณนะครับก็จะมีความแข็งนะครับกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับประมาณ 3-4 เท่าตัวเลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ตลับลูกปืนนี่ก็จะรู้เป็นอย่างดีว่ามันแข็งนะครับ แต่ตลับลูกปืนนะครับมันก็จะเปราะนะครับ แข็งมากจะเปราะนะครับ แต่เหล็กตัวนี้เหล็ก แข็งเหมือนกันนะครับเหล็ก K353 นะครับแต่ความเปราะนี่ก็ไม่ค่อยเปราะเท่าไหร่นะครับมีความเหนียวค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีอัตราการต้านสนิมอยู่ในเกณฑ์ 60-70% ขึ้นไปนะครับ ชุดนี้ขึ้นรูป มาโดยอาจารย์ปู่นะครับ นี่ครับตราหัวหมูป่านะครับ แล้วก็เก็บงานโดยช่างหยอยนะครับแชมป์ประเทศไทย สนาม3นะครับสมุทรปราการนะครับแชมป์แข่งขันมีดอีเน็บนะครับ นี่ครับ ใบเปล่านะครับใบเปล่ามีดแร่จะมีอยู่4ใบนะครับเป็นของช่างหยอยนะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบคมดูนะครับ นี่ครับ คมมากครับคมบางนะครับ ใบที่1นะครับยาว6นิ้วครับ กว้าง2นิ้วครับ สันประมาณ4มิลครับ นี่ครับเหล็กต้านสนิมนะครับ 1,700 บาทนะครับผม ใบที่2นะครับ ความยาว6นิ้วครับ กว้าง2นิ้วครับสันประมาณ4มิลครับ ยาวเท่ากับเล่มที่1นะครับ ราคา 1,700 บาทครับ เล่มที่3ครับ เล่มที่3นี่ก็จะยาวขึ้นมานะครับ 6.5 นิ้วครับ ความกว้าง 2.1 นิ้วครับสันอยู่ที่5มิล 5.5 มิลครับ นี่ครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ ใบที่ 4 ครับ ความยาว 7.2 มิลครับ ความกว้าง 2.1 ครับ ก็คิดราคาเท่ากันเลยครับ 1,700 บาทนะครับ คิดราคาเท่ากันไปเลยนะครับ เล่มสุดท้าย เล่มนี้เก็บงานโดยอาจารย์ปู่ทั้งหมดเลยนะครับ ออกเป็นทรงมีดเหน็บนะครับ ใบยาว 8.9 นิ้วครับ 8.9 นิ้ว ใบกว้าง 2 นิ้วครับ สันอยู่ประมาณ 6.5 มิลครับ เล่มนี้หนักปึ๊กเลยครับ ฟันไม้ใหญ่เลยสบายนะครับ เล่มนี้ราคา 2,000 บาทครับ 2,000 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 เล่มนะครับ เหล็ก K353 นะครับ 1 2 3 4 เป็นของช่างหยอยครับ เป็นทรงมีดแลราคา 1,700 บาทนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นของอาจารย์ปู่นะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ